สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับโชคลาภวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับชาวลัคนาราศีเมษนะ วันที่ 17 นะครับวันที่ 16 เป็นวันพระใหญ่นะครับวันมาฆบูชานะครับวันเพ็ญเดือน 3 นะครับก็ เลื่อนมาเป็นวันที่ 17 นะครับสำหรับเรื่องของการโชคลาภเนี่ยก็แนะนำแอปกองสลาก plus นะครับถูกกว่าซื้อง่ายโอนไวจ่ายเต็มนะครับไม่หักภาษีนะครับแล้วโอนเงินไวด้วยนะครับอ่ะชาวลัคนาราศีเมษนะครับวันพฤหัสบดีที่ 17 กุมภาพันธ์ พฤหัส เห็นไหมดาวพฤหัสอยู่ภพลาภะ ดาวสิริมงคลหรือเรียกว่าดาวสีตามทักษะประจำวันเนี่ยคือดาวอาทิตย์ครับ ดาวอาทิตย์ก็อยู่ภพลาภะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูเนี่ยแหละ1 กับ 5นี่แหละสวยเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับปุตตะก็แปลว่าเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค นะเกี่ยวกับโชคลาภนะเกี่ยวกับสนุกสนานความบันเทิงเริงรมย์นะการลงทุนนะเสี่ยงโชคนะก็ถือว่าเป็นดาวที่ เข้าทางกับเรื่องพวกนี้แล้วมาอยู่ในภพลาภะที่แปลว่าโชคลาภความสำเร็จร่วมกับดาวคู่มิตรอย่างดาวพฤหัสเนี่ยฉะนั้น2ตัวนี้ถือว่าเด่นและมาสวยมากนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในราศีกุมเรือนราหูราหูก็มาอยู่ในภพการเงิน เห็นไหม ราหูก็มาอีกแล้วชาวลัคนาราศีเมษ ราหูอยู่ในเรือนศุกร์ครับศุกร์เป็นยังไงอ่ะศุกร์ก็สวย อยู่ภพสุภะความรุ่งเรืองแล้วก็มีตำแหน่งเป็นมหาจักรมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่นะอยู่คู่กับดาวประจำตัวคือดาวอังคาร เห็นไหม งั้นสวยมากทีนี้อีกดวงหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่ต้องบอกว่ามาดีมากเลยก็คือดาวพระจันทร์ครับ นะดาวพระจันทร์เป็นยังไงดาวพระจันทร์อยู่ภพปุตตะนะ อยู่เรือนที่5ของลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น2เป็น3เป็น5ก็ควรทายจะได้เป็นนายศักดินาสักถึงพันนี่นะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีและภพปุตตะก็บอกแล้วเป็นภพที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคการลงทุน พระจันทร์เนี่ยเดินเข้าเรือนนี้ก็มีตำแหน่งที่สวยงามนะครับดีมากและพระจันทร์ก็อยู่ในนวางของอาทิตย์ลัคนาอยู่ราศีกรกฎก็อยู่ในนวางของอาทิตย์ นั้นเนี่ยอาทิตย์เด่น เด่นที่สุดงวดนี้ก็จะเป็นอาทิตย์นะครับอาทิตย์แล้วก็พฤหัสแล้วก็จันทร์เนี่ยลองจับคู่ดูดีๆพวกนี้นะจันทร์คุรุสุริยานะจันทร์ก็คือจันทร์นะคุรุก็พฤหัสสุริยาก็พระอาทิตย์แล้วก็บวก อังคารกับราหูเข้ามาด้วยเพราะว่าสวยงามนะแล้วก็แหมจริงๆดาวเกตก็สวยนะแต่ทีเนี้ยมันจะเยอะไปก็ตามมา เล่นได้นะครับเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุกันได้ตามสะดวกนะที่เด่นๆที่สุดก็คือจันทร์ นะครับ เลข2อาทิตย์เลข1แล้วก็พฤหัสเลข5นะครับอันนี้ดีต่อดวงชะตานะครับทีนี้เรามาดูดวงซิว่าดวงเป็นไงก็อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับ ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสดาวคู่มิตรอยู่ในเรือนลาภะโอ้โห จังหวะสวยมากนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยก็ถือว่ามีดวง ก่อนที่จะดูว่าเลขนี่มันถูกโฉลกถูกอะไรไหมดูดวงก่อนว่าดวงมีไหมนะอย่างน้อยดาวพระจันทร์เนี่ยโคจรเข้าภพที่5เนี่ยในวันที่17กุมภาพันธ์ถือว่ามีดวงมาระดับหนึ่งแล้วนะพระจันทร์ไม่เสียนะครับเวลาดูโชคลาภประจำวันหรืออะไรเงี้ยดูที่พระจันทร์นะเป็น2เป็น3เป็น5เนี่ย เป็น10เป็น11เนี่ยสวยงามหรือไม่ก็กุมลักอย่างเงี้ยเรียกว่าวันนั้นนะต้องเป็นวันที่ดีมีโชคลาภนะในรอบแต่ละเดือนเนี่ยนะครับก็ถือว่าโอเคครับ17กุมภาอยู่ภพที่5แล้วพระจันทร์อยู่ตรงนี้เนี่ยเพ็ญด้วยก็16กุมภาเนี่ยเป็นวันมาฆบูชาขึ้น15ค่ำเดือน3ถูกไหมครับอันเนี้ยก็แรม1ค่ำเดือน3นี่ข้างแรมเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะคำว่าแรมไม่ค่อยดีจริงๆไม่ใช่เพราะอะไร ก็ขึ้น15ค่ำเนี่ยแล้วก็ถัดมาก็เป็นแรม1ค่ำพระจันทร์ยังเพ็ญอยู่เห็นไหมครับเนี่ยพระจันทร์ยังอยู่คู่กับเนี่ยเล็งกับดาวอาทิตย์อยู่เนี่ยพระจันทร์ยังเพ็ญอยู่นะการที่พระจันทร์จะหมดแรงเนี่ยข้างแรมเนี่ยมันก็ต้อง4ค่ำขึ้นไป นะครับ4ค่ำขึ้นไปแต่ไม่ได้หมายความว่าข้างแรมจะไม่ดีเท่าข้างขึ้นนะข้างแรมนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันฉะนั้นใครที่เคยดูดวงมาให้เกิดข้างแรมโอ้ชีวิตมันดูไม่ค่อยจะดี <laughs> มันไม่ใช่นะอันนี้เข้าใจผิดนะข้างขึ้นข้างแรมดีทั้งนั้นแหละครับนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคนเกิดแรม15ค่ำแรม14ค่ำเป็นเศรษฐีก็เยอะแยะนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะไม่ดีนะอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับรายละเอียดในดวงชะตาอีกหลายอย่างประกอบกัน แต่วันที่17เอาเป็นว่าลัคนา ดวงดีมีโชคมีลาภแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะดวงดีครับแล้วก็ดวงดีแบบนี้ลุ้นได้นะครับก็แนะนำ แอปกองสลาก plus นะครับถูกกว่าซื้อง่ายโอนไวจ่ายเต็มนะครับนะก็คราวที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็มีเขาเรียกว่าผู้ที่ โชคดีนะมีผู้ที่โชคดีจากกองสลาก plus เนี่ยนะ เนี่ยถูกรางวัลก็ รวมแล้ว114ล้านนะตัวเลขกลมๆแล้วกันนะตัวเลขกลมๆก็114ล้านก็ คนที่ถูกรางวัลที่1มีถึง2ท่านด้วยนะครับก็6ล้าน1ท่านแล้วก็12ล้านอีก1ท่านนะก็ทางกองสลากก็ไปมอบเลยถ้าเกิดถูกรางวัลที่1เนี่ยจะไปมอบให้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะครับก็ติดตามได้ทางเพจกองสลาก plus นะครับแล้วก็ถ้าสนใจที่จะเขาเรียกว่า ร่วมลุ้นกับแอปกองสลาก plus ก็โหลดได้เลยครับ อยู่ด้านล่างนี้นะครับลิงก์นะครับอยู่ด้านล่างก็ลองไปใช้บริการดูนะครับถูกกว่าซื้อง่ายโอนไวจ่ายเต็มครับกองสลาก plus คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ